ขวัญ อุษามณี แฉคลิปหลังจากแม่บ้านบอกใช้งานอย่างโหด สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม จากกรณีดราม่าเดือดหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอย108 V1 ได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์เล่าประสบการณ์ในการทำงานกับดาราดัง ซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วอาจจะต้องอึ้งเนื่องจากดาราคนดังกล่าวสร้างวีรกรรมสุดแสบ ทั้งใช้งานหนักแม่บ้านได้นอนแค่1ชั่วโมง ให้กินข้าวชามเดียวกับสุนัขที่จ้างเลี้ยง จนเจ้าตัวถึงกับทนไม่ไหว จนต้องลาออกในที่สุด ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็กลายเป็นดราม่าที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกโซเชียลตามที่ได้เสนอข่าวกันไปแล้วนั้นเอง ซึ่งเรื่องดังกล่าวต่างคนต่างคาดเดาไปว่าดาราดังที่แม่บ้านได้ออกมาแฉนั้นคือใคร ซึ่งบางส่วนพุ่งเป้าไปที่นางเอกดังอย่างขวัญอุษามณี ซึ่งล่าสุดนางเอกสาวได้ออกมายอมรับว่าโพสต์ดังกล่าวหมายถึงตนเองจริง แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้งานแม่บ้านหนักจนได้นอนเพียงวันละ1ชั่วโมง และไม่ได้ให้แม่บ้านกินข้าวชามเดียวกับสุนัขที่เลี้ยงไว้อย่างแน่นอน และนอกจากนี้ขวัญอุษามณีได้โพสต์คลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดพร้อมกับอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครั้งนี้ เนื่องจากน้องหมาของขวัญชื่อนุ่มนิ่มค่ะ เขาเป็นโรคชราอายุ 20 กว่าปี เป็นโรคชราบวกกับความจำเสื่อม บวกเดินบวกยืนทานอาหารด้วยตัวเองไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่ขวัญต้องจ้างคนมาดูแลน้อง เพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ใจขวัญคืออยากได้ผู้ช่วยพยาบาลหรือคนที่มีทักษะทางด้านนี้ แต่เนื่องจากความสงสารส่วนตัวบวกกับการพรีเซนต์ตัวเองว่ารักน้องหมาอยากดูแล เราจึงลองให้โอกาสทดลองงาน 1. ทำงานได้นอน1ชั่วโมง ทุกคนลองดูคำตอบในวิดีโอนะคะ 2. ทานข้าวจานเดียวกับน้องหมา คิดว่าเขาจะยอมให้คนอื่นกระทำใส่เขาแบบนี้ ลองวิเคราะห์ถึงพฤติกรรม ของความน่าจะเป็นในการเล่าเรื่องของเขาด้วยนะคะ 3. นุ่มนิ่มช็อกภาวะขาดน้ำเข้าโรงพยาบาล เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และปล่อยให้เขาขึ้นรถไปกับโรงพยาบาลสัตว์ที่ขวัญโทรแจ้งให้เขามารับ เพราะขวัญกับคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด ส่วนเด็กคนที่จ้างมาให้ดูแลกลับไปนอนในห้องปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 4. เงินค่าจ้างมีการตกลงก่อนล่วงหน้าถึงความสามารถในการทำงานและทดลองงาน ส่วนเงินได้เป็นเงินสดจากบริษัทไปค่ะ 5. ด่าน้องหมาตัวอื่นๆที่เห่าได้ต่อหน้าพนักงานว่าเห่าหอนหาจุดๆๆเหรอ ถึงพี่ไม่อยู่อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ 6. ถ่ายรูปตัวเองในบ้านไปลงในโพสต์เป็นเหมือนบ้านของตัวเองเลย ขวัญเป็นคนของสาธารณะใช่ค่ะ แต่อย่าฉกฉวยโอกาสสร้างตัวตนให้ตัวเองแบบนี้ อยากรู้ทักมา เทำไมไม่คิดว่าทำไมเราถึงตกงานเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหมไม่ใช่เอาสนุกสะใจสร้างเรื่องพยายามดึงแสงเข้าตัวเองแบบนี้อย่างไรก็ตามขวัญอุษามณีก็ทิ้งท้ายประโยคด้วยว่าจะเก่งละมีอนาคตที่ดีได้ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรแต่อย่าทำตัวเป็นหลุมดำแบบนี้ขวัญให้คำตอบที่ชัดเจนและความจริงครั้งเดียวในที่นี้ค่ะ ซึ่งเรื่องราวก็ยังไม่จบลงเท่านี้นะครับโดยแม่บ้านสาวได้เล่าว่าตนได้เข้าไปทำงานตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ออกมาจากบ้านดาราคนดังกล่าวแล้ว ซึ่งตนได้เข้าไปทำงานจากการที่เห็นดาราคนนี้โพสต์รับสมัครงาน แล้วก็ติดต่อทักแชทไป โดยหน้าที่ตอนนั้นเขาบอกว่าจะให้เราไปเลี้ยงน้องหมา เพราะจะมีน้องหมาที่ป่วยอยู่ที่ต้องคอยดูแลคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ซึ่งตอนแรกตนก็ไม่ได้เอะใจเพราะเขาบอกว่าให้หาคนมาด้วยอีกหนึ่งคน เราก็เลยเรียกน้องของตนไปด้วย ซึ่งดาราคนนี้ก็ไม่ได้ถามข้อมูลอะไร เราก็เลยว่าเราเป็นคนที่ไหนมาจากไหน เขาแค่บอกว่าถ้าจะมาก็มาได้เลย ซึ่งตนก็เอะใจในตอนนี้ว่าทำไมไม่ถามรายละเอียดอะไรเราเลย เพราะเป็นถึงบ้านดาราทำไมรับคนง่ายๆ แต่ตนอยากทำงานมากกว่าก็เลยขอยืมเงินเพื่อนมาเป็นค่ารถเพื่อเดินทางไปหาบ้านของเขานั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นตนก็เดินทางไปถึงบ้านของเขาประมาณ 4-5 โมงเย็น แต่ในตอนนั้นก็มีแม่บ้านคนใหม่เข้ามา 1 คน เป็นคนกะเหรี่ยง เพิ่งเข้ามาช่วงเช้าวันเดียว ไม่มีแม่บ้านเก่าอยู่เลย แล้วดาราคนดังกล่าวก็บอกว่าในส่วนของการดูแลหมาต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งหมาของเขาเป็นหมาป่วย เป็นหมาแก่ตัวเล็กๆที่เดินไม่ได้ จากที่ตนได้พูดคุยกับแม่บ้านคนใหม่อีกคน เขาก็เล่าให้ฟังว่าพอเขามาถึงแม่บ้านคนเก่าก็ออกไปเลย โดยที่ไม่ได้พูดอะไร แต่ตนคิดว่าคงไม่มีอะไร ต่อมาช่วงกลางคืนหมาเขาก็ไม่ยอมนอนร้องตลอด เหมือนอยากจะเดินแต่เดินเองไม่ได้ ต้องช่วยจับทั้งคืน กว่าหมาเขาจะนอนก็ตี 5 แล้วพอ6 โมงเช้าเราก็ต้องตื่นมาทำงานแล้ว แบ่งหน้าที่กันทำ นอกจากเลี้ยงหมาแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วย เพราะดาราคนนี้บอกว่าถ้าหมาหลับแล้วก็ต้องช่วยกันทำงาน ถ้าหมาตื่นก็ต้องอุ้มหมาไว้ข้างหนึ่ง แล้วมืออีกข้างหนึ่งถ้าว่างก็จับโน่นจับนี่ ซึ่งตนก็งงแล้วถามเขาว่าไม่มีเวลาให้นอนเลยหรือ เขาก็บอกกับเราว่าถ้าว่างจริงๆก็นอนได้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีเวลาว่างให้ตนนอนเลย ซึ่งพอทำงานไปได้แค่2 วันแม่บ้านอีกคนก็ขอลาออก เขาบอกว่าเขาไม่ไหว เคยทำงานแม่บ้านมาก่อน มีประสบการณ์มา 8 ปี แต่ไม่เคยเจอนายจ้างแบบนี้เลย เอาจานข้าวที่คลุกข้าวให้หมา แล้วเอาให้เรากิน ซึ่งตนก็บอกแม่บ้านคนนั้นไปว่าอดทนสัก1 เดือนได้ไหม เพื่อจะได้เงินเดือน แต่เขาบอกว่าเขาทำไม่ไหวขอลาออกดีกว่า ซึ่งเรื่องสำหรับค่าจ้างดาราคนดังกล่าวก็ไม่ระบุว่าจะจ้างงานในอัตราเงินเดือนเท่าไหร่เพียงแต่บอกว่า10,000 กว่าบาท แล้วขอดูการทำงานก่อนว่าจะให้เท่าไหร่ ซึ่งตนก็ทำงานได้เพียง3 วันเท่านั้น เพราะทำต่อไม่ไหว ทนคำพูดเขาไม่ไหว อีกอย่างคือลูกตนก็ยังเล็กอยู่ด้วย ตนจึงต้องทิ้งลูกมาทำงาน เพราะคิดว่ามันน่าจะดีเพราะเป็นบ้านของดารา ก็เลยพากันไปกับน้องสาว2คน แต่พอแม่บ้านอีกคนขอลาออกตนก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว ส่วนเวลาพักทานข้าวก็จะมีการใช้สลับกันไปกิน นอกจากนี้การที่บ้านเขาเป็นบ้านดาราก็มักจะมี ช่างแต่งหน้ามาที่บ้านอยู่บ่อยๆ ก็จะต้องคอยเสิร์ฟน้ำอยู่ตลอดในตอนที่ตัดสินใจจะลาออก คนก็ขึ้นไปบนห้องเขาและบอกว่าหนูขอกลับได้ไหม หนูเลี้ยงไม่ไหวแล้ว หนูไม่ได้นอน แต่แม่ของดาราเขาก็พูดจาดีบอกว่ารอได้ไหม รอให้ได้คนใหม่ก่อนได้ไหมลูก แล้วหนูค่อยไป ตนก็เลยบอกว่าจะรอคนใหม่มาก็ได้ ซึ่งหลังจากนั้น1วันก็มีแม่บ้านคนใหม่เข้ามา แม่ดาราก็ถามเราว่ากลับเลยไหม แต่ตนบอกว่า กลับไม่ได้นี่มัน6โมงกว่าแล้ว บ้านตนอยู่ไกลจังหวัดสมุทรสาคร เขาก็เหมือนจะไม่ให้เราอยู่ต่อ ตนเลยขอเขาว่าขอนอนอีกคืนได้ไหม พรุ่งนี้เช้าจะไป แต่เขาไม่ยอม แม่ดาราก็เลยให้เลขาโทรหาดาราคนนั้น เพื่อถามว่าจะให้ตนนอนที่บ้านอีกคืนได้ไหม แต่ดาราสาวไม่ให้นอน แล้วจะไปส่งตนที่หมอชิตแล้วให้นั่งรถกลับบ้านไปเอง แต่ตนไม่ยอมและบอกเขาไปว่าถ้าอยากให้กลับจริงๆต้องหารถให้ตนและจ่ายเงินค่ารถให้ตนด้วยตนถึงจะไป เพราะแม่บ้านแต่ละคนที่ออกไปนั้นไม่มีใครได้เงินเลย อย่างแม่บ้านคนก่อนที่ลาออกไปเขาก็ไม่มีค่ารถ แต่ดาราก็ไม่ให้ เพราะเขาบอกว่าทำงานได้แค่ 2-3 วัน เขาก็จะไม่ให้เงิน ตอนแรกที่เข้าไปแล้วตนจะกินข้าวก็เลยไปหยิบจานข้าวมา แต่แม่บ้านคนก่อนก็ห้ามตนแล้วบอกให้ไปใช้จานอีกที่ ซึ่งมันเป็นจานข้าวหมา ตนก็ต้องกินเพราะมันไม่มีจานอื่นแล้วสำหรับตารางการทำงานของตนคือตื่นเช้ามาเวลา 6 โมงก็ต้องไปให้อาหารหมาอาหารแมวแล้วก็ต้องกวาดรอบบ้าน ล้างกรงเก็บขี้หมาทำทุกอย่างเลย เวลา 7:30 ก็จะเสร็จงานในส่วนนี้ จากนั้นก็ต้องไปช่วยกวาดบ้านถูบ้านต่อ แล้วพอเวลา 8 โมงก็จะมีพนักงานของเขาเข้ามาทำงานที่บ้าน ตนก็เสิร์ฟน้ำบ้างแล้วก็พักกินข้าวสลับกันอาบน้ำ เวลา 10 โมงครึ่งดาราคนนั้นก็จะตื่นแล้วตนก็ต้องขึ้นไปเก็บกวาด หลังจากนั้นก็ไม่ว่างแล้วทั้งวัน เพราะช่วงบ่ายก็จะต้องรอเขาอยู่แถวนั้น เพราะเขาจะเรียกใช้เราตลอด แล้วห้องนอนก็แม่บ้านก็เล็กมาก แต่อยู่กัน3คนมีห้องน้ำเล็กๆในห้อง ถ้ามีใครคนหนึ่งอาบน้ำแต่งตัวอีกคนหนึ่งก็ต้องออกไปรอที่ห้องครัว เพราะมันแคบมาก พอตอนกลางคืนก็ต้องไปนอนที่ห้องรับแขกใหญ่ปูผ้าที่นอน แล้วก็นอนเลย พอเช้าก็ค่อยเก็บ เวลานอนของตนก็คือต้องรอให้เขากลับมาบ้านก่อน ต้องช่วยทำนั่นนี่ กว่าจะได้นอนก็เกือบ4ทุ่ม แต่ก็ไม่ได้หลับเพราะต้องดูแลหมา นอนกับหมาต้องคอยป้อนน้ำให้หมาทุก5นาที แต่ช่วงกลางวันหมามันก็จะนอน แต่ตนก็ต้องทำงานบ้านตอนกลางวัน โดยที่บ้านเขามีหมาข้างล่างอยู่5ตัว ข้างบนอีกประมาณ8ตัว แล้วก็ยังมีแมวอีกด้วย ซึ่งในส่วนของการเลี้ยงหมาแมวก็เป็นหน้าที่ของตน ส่วนน้องสาวของตนก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็น ตอนที่มาเขาก็บอกว่าให้ช่วยรดน้ำต้นไม้อะไรนิดหน่อย แต่พอไปจริงก็ให้น้องสาวตนทำงานบ้านทุกอย่าง แต่น้องตนก็ทำไม่เป็นเพราะยังเด็กอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำเยอะขนาดนี้ ซึ่งก่อนที่ตนจะออกมาจากบ้านตนก็ได้พูดกับแม่ของเขาว่าถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่ก็หาแม่บ้านไปเลยยาวๆ เมตตาหมาแต่ไม่เมตตาคนด้วยกัน แต่เขาก็เงียบไม่ได้พูดอะไร ที่ออกมาโพสต์ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาประจานเขา แต่เห็นว่าเขากำลังหาคนอยู่ก็เลยอยากจะโพสต์เตือน แล้วในวันที่เขาจะให้ตนออกมาก็เหมือนว่ากำลังจะมีแม่บ้านใหม่เข้ามาอีก3คน เขาก็คงไม่อยากให้ตนเจอ เพราะอาจจะกลัวเล่าเรื่องให้คนใหม่ฟัง ก็เลยรีบไล่ตนออกมา หลังจากที่ตนได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไป ก็มีแม่บ้านหลายคนที่เคยทำงานกับดาราคนนี้ inbox เข้ามาบอกว่าทำงานได้แค่วันเดียว ค่าแรงก็ไม่ได้ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครกล้าโพสต์ เพราะไม่มีใครกล้าเสี่ยง ซึ่งตัวเองก็ไม่กล้าบอกกับทีมข่าวเหมือนกัน ว่าดาราคนดังกล่าวคือใคร ซึ่งทีมข่าวรู้แล้ว แต่ก็พูดไม่ได้เหมือนกันนั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรทั้งสองฝ่าย เราก็ได้ฟังความทั้งสองฝ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม